สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เจ๊บอลพารวยทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เจ๊บอลจะมาปล่อยนะคะ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ งวดประจำวันที่ 1 มีนา 2565 นะคะ ทุกคนขาใครรอบ้างนะคะ ก่อนจะรับชมนะคะ ทุกคนขาฝากกด หัวใจให้น้องบอลด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดแชร์ให้น้องบอลคนละ 2 แชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดหัวใจให้หนูด้วยนะคะ ทุกคนขามาสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 มีนา 2565 นะคะ ทุกคนขาเจ๊บอลขอเด่นเลยนะทุกคนนะ เด่นอยู่ที่ 2 กับเลข 4 ค่ะ เลข 2 กับเลข 4 ใครชอบตัวไหนพิมพ์คอมเมนต์กันได้เลยค่ะ ทุกคนขา แล้วนะคะ3ตัวเม็ดเดียวนะคะ ใครพร้อมที่จะฟังแล้วบ้างนะคะ อย่าลืมนะ อย่าลืมที่จะกดหัวใจให้น้องบอลด้วยนะคะ อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะเม็ดเดียวนั่นก็คือนะคะ2 4 6นะคะ2 4 6นะคะทุกคนขาให้ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยกันได้เลยนะคะทุกคนขาเป็นเลขที่หนูชอบมากนะคะ แล้วตอนนี้นะคะหนูยืนที่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ทุกคนขาอยู่สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ก็คือ หลุมฝังศพของทวดเที่ยงนั่นเองนะคะทุกคนขาบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าทวดเที่ยงคือใครนะคะ ให้ไป search ใน Google ได้เลยนะคะทุกคนขาให้ไปดูแล้วก็ไปศึกษานะทุกคนนะว่าที่นี่คือที่ไหนนะคะ แล้วทวดเที่ยงคือใครนะคะทุกคนขาเจ๊บอลเคยมาที่นี่บ่อยค่ะนะคะบ่อยประมาณ 4-5 ครั้งได้แล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็มีโอกาสได้มายืนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ถือว่ามีโอกาสและโชคดีมากๆที่ได้กลับมายืนที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนขาอย่าลืมนะทุกคนนะ เด่นที่ 2 กับ 4 นะคะ ถ้าเด่นๆเลยตัวฟันเลยก็คือชอบนะชอบทั้ง2ตัวเลยนะคะ แล้วใครชอบตัวไหนก็ไปเป็นแนวทางกันได้นะคะ ทุกคนค่ะอย่าลืมหาซื้อลอตเตอรี่นะ ทุกคนนะ ให้เป็นแนวทางลอตเตอรี่เท่านั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ2 4 6นะคะ2 4 6นะคะ วันนี้ นะคะทุกคนค่ะเจ๊บอลลงให้วันที่18นะคะ18 เวลาบ่าย 2:33 นาทีนะคะ ทุกคนค่ะอย่านะ อย่าหาว่าเจ๊บอลให้หลังหวยออกไม่ได้นะทุกคนนะเจ๊บอลให้วันที่ 18 แล้วนะคะ ทุกคนค่ะคือวันนี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องบอลด้วยนะคะ ขอให้ปังๆนะคะ ขอให้ปังๆนะคะ ทุกคนขานี่ค่ะ อยู่ ตรงนี้นะคะ ทุกคนขาอ่ะเดี๋ยวหนูพาไป สักครู่นะคะ ทุกคนขาเดี๋ยวหนูพาไป นี่ค่ะทุกคนขาคือหลุมฝังศพของทวดเที่ยงเมืองอินนะคะ ทุกคนขาขอให้ทุกคนที่เห็นคลิปนี้นะคะ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ นี่ค่ะ สาธุสาธุค่ะ ใครเห็นคลิปนี้แล้วขอให้กดไลค์กดแชร์ ขอให้ทุกคนมีเงินมีทองเข้ามาไม่ขาดสายนะคะ ทุกคนค่ะขอให้ทุกคนโชคดีมากๆค่ะนะคะสำหรับวันนี้หนูขอตัวลาไปก่อนนะแม่นะ สาธุสาธุค่ะ